อันนี้ก็คือในส่วนของที่รถใช้งานมานานมากนะก็คือบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกคราบพวกนี้ใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าแผ่นพลาสติกมาจากโรงงานแล้วกัน ถ้าอายุของรถเนี่ยค่อนข้างนานแล้วเนี่ยแผ่นพลาสติกตัวนี้ใช้เป็นนานๆเนี่ยแล้วโดยที่แบบยังไม่เคยถอดเปลี่ยนนะมันจะกรอบมากนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเราทำการแดมนี่เลย นี่เลย อันนี้คือแดมเก็บเสียงนะของ Ground Zero นำเข้าจากเยอรมนีตัวนี้เนี่ยความหนา 2.7 มิลเลย นะตัวนี้เนี่ยเราแดมไปละ เห็นไหม หนึ่งเลยเนี่ยช่วยซับเสียงจากภายนอกเข้าห้องโดยสาร นะครับสองเพิ่มมิติของเสียงด้วยเวทีของเสียงด้วย นะครับตัวนี้ดีมากแนะนำนะครับหรือเพื่อนท่านไหนนะครับอยากเก็บเสียงบริเวณประตูนะครับหรือพื้นอย่างเงี้ยเราสามารถแดมพื้นได้นะ แดมพื้นได้ลดแรงสั่นสะท้อนจากพื้นเข้าห้องโดยสารด้วยเราก็มีรับทำด้วยนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็โทรติดต่อได้ 063-498-6168 สเปเชียลลิสต์รามอินทราระหว่าง 28 กับ 30 โอเค